ถามว่าดียังไง มันเป็นเทพอ่าท่านเป็นเทพที่ตรงกับพลังงานยุคเก้าที่สุด เป็นเทพที่มีพลังงานยิ่งกว่าเห้งเจีย
อ๋อ ยิ่งกว่าอีกใช่ไหม
อ่ายิ่งกว่าไต่เสี่ยฮุกโจ้
ค่ะ
อืม
แล้วก็หาคนที่สร้างกิมบ้อเนี่ยยาก
ยาก
สร้างไม่ยาก แต่จะให้มีพลังงานกิมบ้อในวัตถุมงคลยาก
ยาก
ยาก
เป็นเทพดาวชั้นสูง
ค่ะ
อืม
ที่คุมพลังงานทอง
ทองเลยนะ
อ่าก็คือพลังงานเงินโดยตรงของยุคเก้า
อืม
ข้อดีคือถ้าใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องสนดิถีเกิด
ไม่ต้องสนใช่
ค่ะ
ไม่ต้องสนดิถีเกิด
ไหม
ไม่ต้องสนปีเกิด สามารถพกติดตัวได้เลย ข้อดีของมันคือพลังงานไร้กลัว
พลังงานไร้กลัว
อืม
ใช่ พกอันนี้ยิ่งกว่าพกเขาเทียนะนับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย เราจะมีเคล็ดวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับมันตสยาม ยุคเก้า
ใช่ ยุคเก้าอย่างเดียว
เมื่อไหร่ที่คุณใช้เคล็ดมันอาจจะมีผลกระทบกับพลังงานในตัว
ค่ะ
หรือพลังงานในตัวคุณอาจจะเยอะไม่พอ
อ๋อ อ่า
อืม
อ่าอาจจะมีไม่เพียงพอในการที่จะทำเคล็ด
อ่าอ่า ครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้ออกนี่แหละ
กิมบ้อ
กิมบ้ออ่าเจ้าแม่กิมบ้อขึ้นมา
อืม อ่า
เพื่อให้คุณพกติดตัวในระหว่างที่คุณทำเคล็ดยุคเก้าสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาจากสยามแล้วก็ผู้ที่สนใจศาสตร์ความเชื่อในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน
ครับ
วันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาพบกับรายการมาจากสยามเป็นเทปเหมือนเดิม
อืม ใช่
อัดรายการเป็นเทปพอดีเดินทางกลับมาก็โดนอัดรายการก่อนเลย
ต้องต้องดึงต้องดึงไว้ก่อน
จริงๆจริงๆยังไม่กลับมาด้วยนะ
เดือน
ใช่
จริงๆยังไม่
หนึ่งแล้ว
ก็ตอนแรกอาจารย์บอกว่า
กลับด้วยนะ อืมแต่เนี่ยรีบรีบกลับมาเพราะว่าไอ้โปรดิวเซอร์เนี่ยไอ้แจ็คเนี่ยมันบอกว่าเทปหมดแล้วอาจารย์
ยังอีกยาว มัน มันไม่มี มันไม่มีเทปนานอาจารย์รออาจารย์
มันมันไม่มีเจออาจารย์ไลฟ์สดอะ
มันเทปหมดแล้วเลยต้องตามกลับมา อ่านะก็เลยต้องอ่ะไม่เป็นไรก็กลับมาอัดรายการ
เออ
แล้วเดี๋ยวไปใหม่
ใช้อาจารย์โคตรคุ้ม
ใช่เดี๋ยวจะไปอีกแล้ว
ใช้โคตรคุ้ม
อ่าวันนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลในตำนานที่หลายๆคนรอ
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยออกมาแล้วอ่าเราเคยออกมาแล้ว
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้จะเป็นองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ใช่
อ่าเป็นองค์ใหญ่องค์ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เหตุผลที่มันใหญ่เนี่ยเพราะว่าช่างปั้นปั้นได้เท่านั้น
อืม
โอ้โอ้
อ่าเขาบอกเล็กสุดเล็กสุดก็ทำได้เท่านั้น
ณ ณตอนนั้น
แต่มันสวยไง มันเก็บรายละเอียดครบเป๊ะ
ใช่ละเอียด
อ่ามันเก็บรายละเอียดครบแล้วก็
เลย
คม
เจตนาตอนนั้นคือเราตั้งใจให้ไปตั้งหน้ารถ
อ๋อ ที่อาจารย์ทำเป็น
อ่าใช่
อ่าตั้งหน้า
ตั้งหน้ารถอ่า
ใช่
รถไปมันเอาไปตั้งเป็นเคล็ด
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
วิธีการแก้ของฮวงจุ้ยระบบเหมาซาน
ครับ
แต่วันเนี้ยอ่าเราได้ทำขนาดเล็ก
ย่อลงมา
เล็กลงเพื่อให้แขวนคอได้
ค่ะ
อ่ามีแขวนคอแล้วอ่า
อ่าเพื่อให้แขวนคอได้ถามว่าดียังไงมันเป็นเทพอ่าท่านเป็นเทพที่ตรงกับพลังงานยุคเก้าที่สุด
ครับ ตรงเลยใช่ไหมอาจารย์
อ่าเป็นเทพ
มาก
เออ
ที่ตรงกับพลังงานยุคเก้าที่สุด
อ่า
เราจะเห็นว่าหลายๆคนน่ะหลายๆคนหลายๆสถานที่เนี่ย
อืม
อ่าศาลเจ้าหลายๆศาลเจ้าเนี่ย อ่า ไต่เสี่ยฮุกโจ้หรือเห้งเจียเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เริ่มดังมีชื่อเสียง
ถูก
ใช่ใช่ใช่
แต่น้อยคนมากที่จะรู้ว่าเทพที่ตรงกับพลังงานยุคเก้าจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วคือเจ้าแม่กิมบ้อ
ตรงกว่าเหรออาจารย์
ตรงกว่าเป็นเทพที่มีพลังงานยิ่งกว่าเห้งเจีย
อ๋อ ยิ่งกว่าอีกใช่ไหม
อ่ายิ่งกว่าไต่เสี่ยฮุกโจ้
ค่ะ
อืม
แล้วก็หาคนที่สร้างกิมบ้อเนี่ยยาก
ยาก
สร้างไม่ยากแต่จะให้มีพลังงานกิมบ้อในวัตถุมงคลยาก
ยาก
ยากใช่
อ่า คนไม่รู้หลายๆคนก็สร้างกิมบ้อมาแล้วไปให้คนทรงเจิม
เจิมอ่า
อ่าหรือเอาไปผ่านพิธีปลุกเสกนู่นนี่นั่นอ่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยการจะทำพลังงานกิมบ้อให้อยู่ในวัตถุมงคลได้เนี่ย มันต้องผ่านพิธีการเชื่อมดาวจากหลายๆจุด
อ๋อต้องเชื่อม
ค่ะ
อ่าต้องเชื่อมดาวเราก็เลยจะเห็นว่ากิมบ้อเนี่ย
ดาวใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ทำมาสองปีแล้ว
อ๋อก็จะไปดูดาวเยอะเลยช่วงนี้
ใช
สอง
่
ตะเวนเลย
ปีละก็คือไปทำมาทำมาสองปี
เป็นแม่ดาว
แล้วก็ปลุกเสกมาตลอดเป็นเทพดาวชั้นสูง
ค่ะ
อืม
ที่คุมพลังงานทอง
ทองเลยนะ
อ่าก็คือพลังงานเงินโดยตรงของยุคเก้า
อืม
ข้อดีคือถ้าใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องสนดิถีเกิด
ไม่ต้องสนใช่
ค่ะ
ไม่ต้องสนดิถีเกิดไม่ต้องสนปีเกิด
ไหม
สามารถพกติดตัวได้เลย
อืม
ควรจะพกด้วยใช่ไหมเพราะมันยุคเก้า
อ่าพกติดตัวได้เลยหรือเอาตั้งเอาไว้
อืม
อ่าใกล้ๆกับที่เราทำงาน
อยู่ โต๊ะทำงานได้เงี้ย
โต๊ะทำงานโต๊ะคอมพิวเตอร์
รถ
รถ
อ่า
อะไรเงี้ยให้อยู่ใกล้ๆเราหรือหัวนอน
ค่ะ
แต่ทำเป็นพวงกุญแจแบบโต๊ะต่ำๆไม่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
หรือหัวนอนของผู้สูงอายุก็ได้
อ๋อไว้ที่ผู้สูงอายุก็ได้
อ่าหัวนอนผู้สูงอายุก็จะสุขภาพดี
อืม
อ่าก็จะสุขภาพดี
อ๋อ
เทพกิมบ้อเนี่ยอ่าเป็นเทพ อันเนี้ยสำคัญตรงที่ว่า นับตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยเราจะมีเคล็ดวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานกับมันตสยามยุคเก้า
ใช่ยุคเก้าอย่างเดียว
เมื่อไหร่ที่คุณใช้เคล็ด มันอาจจะมีผลกระทบกับพลังงานในตัว
ค่ะ
หรือพลังงานในตัวคุณอาจจะเยอะไม่พอ
อ๋อ อ่า
อืม
อ่าอาจจะมีไม่เพียงพอในการที่จะทำเคล็ด
อ่าอ่า ครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้ออกนี่แหละ
กิมบ้อ
กิมบ้ออ่าเจ้าแม่กิมบ้อขึ้นมา
อืม อ่า
เพื่อให้คุณพกติดตัวในระหว่างที่คุณทำเคล็ดยุคเก้า
หมายความว่าที่จะจะออกเคสต่างๆเนี่ยควรจะพกกิม
อืม
ควรจะถ้าเป็นไปได้ควรจะพกองค์กิมบ้อเนี่ย
บ้อไว้ อ่า
ติดตัวไว้ในระหว่างที่เราไหว้หรือเผา
ก็เหมือนอย่างที่ผ่านมาคือเจ้าที่
ค่ะ
ก็ควรจะพกไอ้นี่ไว้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า ควรจะพกอันนี้ไว้ติดตัว
อ่าโอเคโอเค
เพื่อว่าให้พลังงานโชคเนี่ยสะสมอยู่ในตัวเรา
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็พลังงานร้ายไม่โดนเรา
ไม่โดนเรา
อืม
อ่า
อ่า
อืม
พลังงานร้ายไม่โดนเราเพราะฉะนั้นหากคุณสนใจในเรื่องของการใช้เคล็ด อ่าววิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานยุคเก้า
อืม
คุณก็ควรจะพกติดตัวไว้
มีไว้ อืม
ค่ะ
หนึ่งองค์
อืม
อ่าคุณจะควรจะพกติดตัวไว้หนึ่งองค์หรือคุณต้องการพลังงานยุคเก้าให้มันดีกับคุณดีกับทุกสิ่งที่คุณทำ
อืม
ก็เอาไปตั้งไว้
อืมอืม
อ่าไปตั้งไว้ใกล้ๆตัว
อืม
คนที่อ่าทำออนไลน์ คนที่ทำออนไลน์เนี่ยก็ไปตั้งไว้ที่คอมพิวเตอร์
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่าก็ได้เอาไปตั้งไว้ที่คอมพิวเตอร์ก็ได้
อย่างนี้เท่ากับว่าเป็นดุจเดียวกับพลังงานถ้าเราพก
นะ ใช่ มันจะทำให้พลังงานสะสมอยู่ในตัวเราด้วย
อืม
อ๋อแต่
อ่าหรือ หรือว่าถ้าเราตั้งไว้ในบ้าน พลังงานของเขาก็จะสะสมดี
อืม
ค่ะ
เสถียรเมื่อไหร่ที่เรามาพก เราก็จะใช้พลังงานได้อย่างเสถียร
ค่ะ
แต่อาจารย์แนะนำว่าถ้าคนที่ตอนใช้เคล็ดต่างๆที่อาจารย์บอกยุคเก้า
ใครที่จะใช้เคสยุคเก้าของเหมาซานเนี่ย
ควรจะต้องพกตอนเผา
ควรจะพกหูกิเอ่อพก
กิมบ้อ
ผงกิมบ้อติดตัวไว้
อืม
อ่า มันจะทำให้เรื่องที่เราทำเนี่ยเสถียร
อืม
พลังงานในตัวเราก็จะเพียงพอแก่การทำเคส
ผมถามหน่อยอาจารย์แล้วชุดเนี่ยมันเป็นอาจารย์ทำจากเนื้ออะไร
อืม
อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
เนื้อ อันนี้เป็นเมฆสิทธิ์ใช่ไหม
มันไม่ก็สิทธิ์
อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
เพราะอันเก่าเป็นนวะ
อันนั้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมเป็นนวะ
นครเป็นนวมหาชนวน
อ่าอันนี้เป็น
ใช่
อันนี้เป็นเนื้อ
เมฆสิทธิ์
เนี่ยไม่ก็สิทธิ์กับดวง
เมฆสิทธิ์โดยตรง
ก็ต่อโค้ดรันเลขเหมือนเดิม
โดยตรงด้วย
รันเลขต่อโค้ดเรียบร้อย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าสร้างจำนวนจำกัดด้วย
จะมีฝั่งของปะ อ๋อไม่มี
ทำครั้งเดียว
อ๋อมีจำนวนจำกัดใช่ไหมอืม
ใช่ทำทีเดียว เพราะว่าทำย้อนหลังกลับไปไม่ได้
มีเสียง มีฝั่งเลยไหมอาจารย์ไม่มี
ไม่มี
เออ
โอเคโอเค
ไม่มี ไม่มี ไม่ต้องเขย่าไม่มี
โอเค
ค่ะ
อืม
แต่องค์ขนาดเนี้ยห้อยคอง่าย
ถูก
ใช่ เราเน้นเอามาให้พก พกติดตัวง่าย
อันนี้ที่อาจารย์พูดคือไม่ต้องสนใจดิถีไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุทองธาตุน้ำถึงจะพก
ค่ะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ได้ใช่ไหม
อืม
เราเป็นคนธาตุดินเราก็แขวนคอนะ
เออ อ่าอ่า
เนี่ยเดี๋ยวพอออกรายการปุ๊บเราก็จะมามา
แต่อาจารย์ไปเลี่ยมทองฝังเพชรแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ค่อยขึ้นคออีก
ให้คอเหมือนเดิม อืม
ไม่ไม่จำเป็นต้องมีดีไม่จำเป็นกับ ดีทีดีทีอะไรก็ต้อง
ดีทีอะไรก็ได้
ไม่มีไม่ต้องสน
ก็ต้องใช้ได้
แต่สำคัญจริงๆอ่ะเพราะว่าต่อไปอ่ะเคสของอาจารย์จะเยอะ
ใครที่ใช้วิชาเหมาซานไม่ว่าจะฮูไม่ว่าจะทำเคสต่างๆของยุคเก้าพกติดตัวไว้
ควรจะมี จำเป็นต้องมียังไงก็ต้องมี
อืม
ยังไงก็ต้องพกติดตัวไว้
แล้วพวกเด็กๆอะค่ะก็พกได้เหมือนกัน
พกได้
อืม
โดยเฉพาะนักเรียน
อืม
นักเรียน
นักเรียนจะทำให้เด็กเรียนดี
อ๋อ
อ่าจะทำให้เด็กเรียนดี
แต่เรื่องเรียนดีต้องเชื่อนะเพราะที่ผ่านมานี้ประสบการณ์โอ้โหอาจารย์
ใช่ โอ้โหเด็กปั้นอาจารย์แขกเยอะมาก
เด็กปั้นเยอะมากแล้วเข้าแบบงง
เด็กปั้นเด็กปั้นใช่
มหาลัยดีๆทั้งนั้น
ถูกต้อง
บางคนคิดว่าเข้าไม่ได้เข้าได้เว้ย
ถูกต้อง
บางทีสัมภาษณ์นี่ท้ายๆได้
ก่อนหน้านี้เราใช้โจซือ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่อันนี้ยิ่งกว่า
ใช่ อ
ยิ่งกว่าอาจารย์
ยิ่งกืว่า
ม
โอ้โห
ยิ่งกว่าโจซือ
ขอได้ไว้รับ
ขอได้ไว้รับอ่ะ ตอนตอนนี้ก็อยากรู้แล้วว่าจะ
องค์ละพันเดียว
โอ้โห
อ่า
อืม
ถูกมาก
องค์ละพันเดียว เพราะว่ามันจำเป็นกับทุกคนเราให้ทุกคนใช้ได้
อ่าใช่ใช่เพราะถ้าแพงคุณไม่ไหว
องค์ละหนึ่งพันพอ
อื
อืม
จริงๆเนื้อเมฆสิทธิ์เข้าไม่
ม
ไม่ได้
ได้นะพันหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ยังไงก็ต้องไม่ไม่ต่ำกว่าสองพันห้า
แต่
ค่ะ
แต่นี่องค์ละพันพอ
แต่ แต่มันก็สวยนะ
สวย เพราะว่า
เออ
ค่าทำพิมพ์แพง
เก็บ เก็บรายละเอียดดีมากนะอาจารย์ราย
เออ เออ
ขึ้นสามดี
ละเอียดเป๊ะเลย
องค์ใหญ่ ย่อ สามดี องค์ใหญ่ แล้วก็ขึ้น
เห็นหน้าด้วย
พอพอหล่อหล่อปุ๊บ หล่อเป็นเนื้อเงิน
ค่ะ
แล้วก็แต่งเนื้อเงินก่อนจะเอาเนื้อเงินมาทำพิมพ์
โอ้โห
แต่นี่มันมีกี่เนื้ออาจารย์
มีเนื้อเดียว
มีเนื้อเดียวใช่ป่ะ
ทำเนื้อเดียวเพราะเนื้ออื่นใช้ไม่เห็นผลหรอก
เนื้ออื่นใช้ไม่เห็นผลด้วยเหรอ
ไม่เห็นผลเนื้อนี้ที่
อืม
อ๋อ
ใช้เห็นผลเนี่ย หนึ่งมันเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สองมันเกิดจากคูทั้งหมดของเหมาซาน
อืม
เอาหูเอาเอาเอาโลหะมาเขียนมาทำเป็นแผ่นแล้วเขียนหู
อาจารย์นี้ถามหน่อยอันนี้มันจะเป็นเฉพาะยุคเก้าใช้ได้ยาวๆยี่สิบปีเลยไหม
ใช้ได้ตลอดยี่สิบปีก็คุ้มแล้ว
เออคุ้มแล้ว
ใช่ใช่
ก็คือยุคเก้าใช้ได้เต็มๆ
ยี่สิบปีก็คุ้มแล้วแต่
ใช่
คุ้มแล้ว
จริงมันใช้ได้ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
อ๋อ
อ่า ใช้ได้ตลอดชีวิต ยิ่งได้เราแขวนเอาไว้มันก็ซึมซับพลังงานตลอด
ค่ะ
อืม
ข้อดีของมันคือพลังงานร้ายกลัว
พลังงานไร้กลัว
อืม
ใช่ พกอันนี้ยิ่งกว่าพกเท้าเทียนะ
เหรออาจารย์
ยิ่งกว่า อันนี้พลังงานร้ายกลัว ไอ้บ้านที่แบบ
อ๋อ
ตรงสามแพร่งอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เอาไปใส่กรอบอ่ะแล้วแปะ
แต่ประชันหน้าไว้
อ่า ไว้ได้เลย
งี้ทางที่
จริงๆเนี่ยอันเนี้ยเราเอาเอาไว้ที่ประตู
อ๋ออ๋อ
เวลาเราลอดเข้าลอดออกเราจะมีโชคแล้วก็กันคุณไสยไปในตัว
ดิ อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ได้แต่พกติดตัวด้วยนะ
อาจารย์แล้วงี้ถ้าสมมติว่าเจอเป็นเผาศพลงดงเดพนิปทาได้หมดเลยใช่ไหม
อ๋อได้หมดไม่ต้อง
อ๋อ
อืม
ห่วงอันนี้เป็นเทพดาวชั้นสูง
แต่ แต่อาจารย์บอกว่าไว้ตรงประตูให้ให้เราเดินผ่านเขาออก
ให้เดินลอดได้
แต่อาจารย์บอกว่าควรจะมีพกด้วย
พกติดตัวด้วย
อ๋อ
เพราะบางทีเราก็ไม่ได้พกไงบางทีเราลืม
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อ่าแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าคนนอกที่เดินเข้ามามีอะไรมั่ง
อ่
อืม
อ่าแต่ถ้าเรามีอันนี้วางวางไว้เนี่ยมันจะกันพลังงานร้ายได้หมด
า อ่าแต่ที่สำคัญคือเคล็ดลับที่ยุคเก้าที่อาจารย์จะมีหลายพิธี
ใช่ต้องมี
ค่ะ
มันจำเป็นมันจำเป็น
ใครที่ใช้เคสยุคเก้าต้องพกเอาไว้
อืมอาจารย์บอกเคล็ดยุคเก้าเดี๋ยวสมาชิกตามได้เลยนะเมื่อกี้ก่อนอัดเนี่ยพี่ก๊อฟคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกมึงจุดปุ๊บมึงเห็นผลเลย
ใช่ อืม
ไม่ต้องรอ
นี่คือ อันนี้คือคำพูดของอาจารย์แขกที่
ค่ะ
อืมไม่ต้องรอ
บอกผมนะแล้วผม
ค่ะ
จุดปุ๊บเห็นผลเลย
มา แอบคุยให้สมาชิกฟังว่าอาจารย์บอกไอ้ก๊อฟมึงคอยดู
ค่ะ อืม
จุดปุ๊บมึงเห็นผลเลยแล้วมึงต้องจุดใหม่ด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนสนใจว่าต่อไปอ่ะเลือกได้เลยว่าเราต้องการเรื่องอะไรแต่ว่าสมาชิกก็ติดตามไป
อืมฮึ ได้
ว่าของอาจารย์อ่ะ
ใน
จะยังไง
ในทุกเทปที่ออกเนี่ย เทปเทปทุกเทปที่ออกเนี่ยพยายามทำให้ทัน
อืม
ค่ะ
ทำให้ได้ทุกเทปมากน้อยทำให้ท
ค่ะ
พยายาม
ำไม่ได้
แล้วค่อยเก็บ
ทำให้ได้ทุกเทปใช่ไหม
ใช่มากน้อยทำให้ได้ทุกเทป
อ๋อมากน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ทุกเทป
ทำให้ได้ทุกเทป
ให้ได้เลิกนั้นขึ้นมาก่อน
ใช่ให้ให้มีพลังงานนี่ก่อนเพราะครั้งแรกที่เราจุดตะเกียงแต่ละแต่แต่ละครั้งของยุคเก้าเนี่ย
อืม อืม
วันแรกจะเป็นวันที่มีพลังรุนแรงที่สุด
ค่ะ
อ๋อแล้วเราค่อยตามเก็บมาที่หลังถ้ามันดีเราค่อยมา
ใช่
อืม
ตามเก็บเพิ่ม
ค่ะ อยากจะเสริมเรื่องไหนค่อยเก็บเพิ่ม
แต่ว่า อ่าแต่จากครั้งแรกควรมากน้อยไม่รู้แต่ควรจะเอาเอามาก่อนนะครับอย่างที่อาจารย์พูด
เอาเลิกนั้นขึ้นมาก่อน ได้
ก็มีแค่นี้อาจารย์
ได้เท่านี้แหละอืม
อ่ะ ก็วันนี้สั้นๆจะได้ใจความ
ถูกต้อง
ก็คือรูปหล่อกิมบ้อนะครับ
เนื้อเมกะสิทธิ์ค่ะ
ครับก็ต้องบอกอาจารย์อาจารย์บอกว่าใครต้องการใช้เคสยุคเก้าเพราะอาจารย์จะมีเคสยุคเก้าหลายหลายเคสเลย
จ้ะ
แปะอย่างนี้ก็ได้ใส่กรอบอย่างนี้นะแปะไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลย
จำเป็นต้องใช้ ติด
อ๋อทั้งกล่องทั้งกล่องอย่างนี้ได้
ทั้งกรอบอย่างนี้เลย
ทั้งกรอบอ่าอ่า
เลย
ใช่แต่ซีลกาวให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมัน
อ่าเผื่อมัน
ค่ะ
เปิด
เปิดแล้วก็เด้นออกมา
อ่าแล้วก็แปะเอาไว้ก็ได้อืม
อ่า อ่าเพราะอาจารย์บอกว่าใครที่ทำเคสยุคเก้าเนี่ยควรจะมีพกตอนทำพิธีเผา
ได้ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ฮูต่างๆนะครับ
เป็นการดึงพลังงานเข้ามาและเก็บพลังงานไว้ที่เรา
ใช่และที่สำคัญคือไม่สนใจดิถีทุกคนพกได้
ถูกต้อง